กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยหก ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่สองนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ รายการที่สามนะคะ ปีสองห้าสองแปดค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ รายการที่สี่นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เข่าบ่วงค่ะ รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆสามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะ รายการที่เก้านะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนนะคะ รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆ สภาพใช้งานนะคะ สภาพใช้งานค่ะพี่ค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนค่ะรายการที่สิบห้า สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมรุ่นเสาห้านะคะมาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นสมเด็จ สิบแปดเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะสมเด็จเก่าค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พระผงหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของเช้าวันจันทร์นะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ